สวัสดีครับ วันนี้ร้าน Tiger Ink World นะครับ จะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi ของตัวปรินเตอร์นะครับ รุ่น DCP T520W กับ มือถือนะครับ ใช้วิธีเชื่อมต่อแบบ Direct นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องไปดาวน์โหลดตัว แอปก่อนนะครับตัวนี้เราก็ไปที่ Play Store นะครับ แล้วก็ หาคำว่า Brother iPrint นะครับคือตัวนี้ เนี่ย Brother iPrint and Scan อันนี้ก็เปิดนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับ ก็เปิดได้เลย เปิดไปที่ การเชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้ดาวน์โหลดแอปมาไว้ในเครื่องนะครับ เสร็จแล้ว การเชื่อมต่อก็คือไปเปิด Wi-Fi ที่ปรินเตอร์ก่อนนะครับ ก็คือในหน้านี้นะครับ เข้าไปที่เมนู นะครับ แล้วก็เลื่อนหาคำว่า Network นะครับนะฮะ แล้วกดโอเค นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนหาคำว่า Wi-Fi Direct แล้วกดโอเคครับ ตัวนี้จะมีคำว่า Manual นะครับ เรากด Manual ครับ เสร็จแล้วให้เราจำตัว Password ของ Wi-Fi ตัวนี้ให้ดีนะครับ อันนี้คือชื่อ Wi-Fi นะครับ แล้วก็ Password คือตัวนี้ครับ 5ASY 5PA แล้วก็ A ใหญ่นะครับ อันนี้คือใส่ให้ตรงนะครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กก็ต้องใส่ให้ตรง ถ้าใส่ไม่ตรง นะครับ ก็จะเชื่อมต่อไม่ได้นะครับ อันนี้เราจะเขียนไว้เลยก็ได้ครับ ชื่อ password นะครับ โอเค ไปที่โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์เราก็ไปที่ Wi-Fi ครับ คือเหมือนเราเชื่อมต่อทั่วไปนะครับ แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะมีคำว่า direct ขึ้นมา นี่ครับ direct นะก็ใส่ password เมื่อกี้นี้เราก็เขียนไว้แล้วนะครับ คือตัวนี้ ใส่ให้ตรงนะครับ อย่างสมมติว่า 5 แล้วก็ใส่ 5 A เล็ก S เล็ก Y ใหญ่นะครับ แล้วก็ 5 P เล็ก ผิด แล้วก็ A เล็ก A ใหญ่ โอเค แล้วก็ กดเชื่อมต่อนะครับ อันนี้สังเกตเห็นการเชื่อมต่อแล้วนะครับ จะบอกว่าไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้ไม่มีเน็ต นะครับ ให้ขึ้นสัญญาณ Wi-Fi ก่อนนะครับ สังเกตให้มีสัญญาณ Wi-Fi ของตัวนี้ก่อน ปิดสัญญาณมือถือกัน เชื่อมต่อ โอเคขึ้น Wi-Fi แล้วครับตัวนี้นะ ขึ้น Wi-Fi ไม่มีอินเทอร์เน็ตโอเคแล้วก็ไปที่แอปเลยครับตัวนี้ นี่ครับตอนนี้เราก็ไปที่ตัวแอปได้เลยนะครับไปที่แอป ครับเสร็จแล้วเราก็กดเชื่อมต่อนะครับก็คือไปที่เชื่อมต่อแบบ Direct คือตัวบนนะครับ แล้วค้นหานะครับ ค้นหาปรินเตอร์
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่
ช่วงนี้ก็จะรอนิดนึง ค้นหาปรินเตอร์ในระบบ
นี้เนี่ยนะครับเป็นเหตุการณ์ที่รถกระบะย้อนสอน แล้วก็ขับมาชนชายคนหนึ่งที่ปั่นจักรยานเป็นชายพิการใส่ผ้าด้วย
นี่ครับก็จะมีตัวนี้ขึ้นมานะครับเรากดติดตั้งนะครับ
ว่าเนี่ยสงสัย
ตัวนี้ก็จะมีปรินเตอร์ขึ้นมาตรงนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ไปที่พิมพ์ครับแล้วก็เลือกรูปถ่ายหรือว่าเลือก อะไรที่เราต้องการพิมพ์นะครับ แล้วก็เอารูปหนึ่งก็กดเสร็จนะครับนี่ครับแล้วก็ไปที่ตั้งค่าครับเราต้องการพิมพ์กระดาษ A4 4x6 เราก็สามารถตั้งค่าได้นะครับอันนี้เป็นธรรมดานะครับเอาธรรมดาก่อน โอเคไปที่ตั้งค่าเสร็จสั่งพิมพ์ครับ แค่นี้ครับก็สามารถพิมพ์ผ่านมือถือได้ง่ายๆนะครับวิธีการ ตั้งค่า ลองดูนะครับ